สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันฮะคลิปนี้มีเรื่องใหม่ในตลาดซื้อขายมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับเรื่องใหม่เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวว่าแมนยูนั้นก็จะ move on จากดีลของมานูเอล อูกาเต้นะครับที่ผมเล่าสู่กันฟังไปเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมาคราวนี้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นครับแล้วก็ตัวละครใหม่ที่เกิดขึ้นมาอีกนะครับนั่นคือซันเดอร์เบอร์เก้ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าซันเดอร์เบอร์เก้เป็นใครแล้วทำไมแมนยูถึงอยากได้โปรไฟล์เป็นยังไงสถิติส่วนตัวเป็นอย่างไรอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามมากเหมือนหลายๆคนที่มีข่าวกับแมนยูก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าถือว่าโปรไฟล์น่าสนใจทีเดียวก็เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับหรือแฟนผีแฟนแมนยูนั้นสนใจอย่างไรอยากได้หรือเปล่าสำหรับในรายของซันเดอร์เบอร์เก้จ่ายค่าตัวไม่หนักจ่ายค่าตัวไม่แพงนะครับแล้วก็ในตำแหน่งแบ็คขวาวันนี้ก็มีเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกครับเมื่อดันเซลดูมฟรีครับจะไม่ต่อสัญญากับอินเตอร์นะครับแล้วก็อยากจะย้ายออกจากทีมครับและสถานีต่อไปที่มีข่าวว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายมาร่วมทีมครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับตอนนี้กลายเป็นว่าแบ็คขวาอลวนครับคุณผู้ชมครับทางเลือกเยอะเหลือเกินครับสำหรับยูไนเต็ดนะครับมาเดี๋ยวเราสู่กันฟังนะครับในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับ Fluke Family ด้วยนะครับ มาครับคุณผู้ชมครับผมเริ่มที่ตำแหน่งแบ็คขวาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปเล่าต่อยาวๆหน่อยนะครับสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่แมนยูอยากได้แล้วก็เป็นตัวละครใหม่อย่างซันเดอร์เบอร์เก้ของเบอร์ลี่นะครับผมเริ่มที่ตำแหน่งแบ็คขวาอลวนก่อนครับคุณผู้ชมครับใช้คำว่าตำแหน่งแบ็คขวาอลวนนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ทิศทางข่าวมันจะปูออกมาว่าแมนยูเนี่ยต้องการไปดีลมัสราวีมาร่วมทีมนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งการได้มัสราวีเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นการโยกย้ายสลับตัวของวาบิซาก้านะครับวาบิซาก้าไปเวสต์แฮมแล้วก็แมนยูไปดึงมัสราวีมาจาก บาเยิร์นมิวนิกนะครับรวมถึงอาจจะเป็นแพ็คคู่ด้วยกลับมาใช้เดลิกนะครับตอนนี้เรื่องฝั่งนี้หยุดอยู่ที่ตรงนี้ครับแต่เรื่องใหม่เมื่อวานมีมาใหม่ครับอ้างอิงจากเดวิดออนสตีนนะครับจาก The Athletic นะครับเขาไป พูดถึงเรื่องของดันเซลดูมฟรีครับฟูลแบ็กดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับของสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับคราวนี้มีเรื่องใหม่มาอีกครับมีแต่เรื่องฮะ <laughs> แต่เป็นเรื่องดีนะเรื่องดีเรื่องดีนะครับนั่นคือดูฟรีจะไม่ต่อสัญญากับอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็แสดงความเรียกว่าเจตนาที่จะย้ายออกจากทีมครับและให้ความสนใจในการที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาละสิครับแบ็คขวาอลวนครับคุณผู้ชมครับคือก่อนหน้านี้หลายท่านน่าจะจำกันได้นะครับมีข่าวว่า วันบิซาก้าเนี่ยต้องการที่จะย้ายไปอินเตอร์จำได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้ช่วงที่มีข่าวว่าเวสต์แฮมจะไปเอามาสราอุยใช่ไหมนะครับแล้วก็มีข่าวว่า วานบิซาก้าจะโยกย้ายไปอินเตอร์แล้วก็แมนยูจะไปสลับเอาดันเซลดุมฟรีมาอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในตลาดซัมเมอร์นี้ คราวนี้เรื่องนี้มาใหม่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อดันเซลดุมฟรี มีข่าวออกมาแบบนี้นะครับคราวนี้ทางเลือกที่เป็นไปได้ก็คืออารอนวานบิซาก้า ก็จะต้องย้ายสลับไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าวันบิสเนี่ยไม่ได้อยากไปเวสต์แฮมแต่อยากไปอินเตอร์เสียมากกว่า แต่นั่นคือเรื่องก่อนหน้านะนั่นคือเรื่องก่อนหน้านะครับอ่ะคราวนี้เอายังไงนะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแมนยูอยากจะดีลกับทางดันเซลดุมฟรีจริงเนี่ยก็ต้องโน้มน้าวให้วานบิซาก้าเนี่ยย้ายไปฟากของอินเตอร์นะครับแต่ทว่า ตอนนี้ ดีลในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมันกำลังเดินหน้าไปสู่ที่ว่า วานบิซาก้าเนี่ย ก็กำลังจะโอเคกับเวสต์แฮมละนะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับแต่อาจจะเป็นแผน 2 แผนสำรองในกรณีที่ แมนยูนั้นไม่ได้นุสแซมมาสราอุย วานบิซาก้าก็จะไปเวสต์แฮมคือวานบิสเนี่ยดูทรงแล้วก็คงไปเวสต์แฮมแน่ๆแหละนะครับเพียงแต่ว่าแบ็คขวาที่แมนยูจะได้ใคร คือตอนนี้มีตัวละครที่มาตีคู่กันนะฮะมาตีคู่กันกับนุสแซมมาสราอุยก็คือดันเซลดุมฟรีนะครับ คราวนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรอ้างอิงจากลอรี่วิทเวลนะครับบอกว่าเวสต์แฮมก็โอเคครับกับการที่จะจ่ายค่าตัวของวาบิซาก้าตอนนี้จะไปจบกันที่ราคา 18 ล้านปอนด์ฮะตามที่แมนยูเนี่ยตั้งเอาไว้นะครับแต่ก็จะมีเรื่องของ ส่วนต่าง เกี่ยวกับเรื่องของเงินชดเชยเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งก็น่าจะมีส่วนต่างอีกราวๆสักแถวๆ1ล้านปอนด์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วกับเรื่องเงินนะครับตอนนี้เส้นทางของวาบิซาก้าดูแล้วน่าจะย้ายนะฮะน่าจะได้ย้ายได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าแบ็คขวาที่แมนยูจะได้เข้ามาใหม่จะเป็นใครตอนนี้ผมยังให้น้ำหนักไปที่นูแซมมาสราวีอยู่นะครับ ยังไม่ได้เทน้ำหนักมาที่เดนเซลดุมฟรีนะครับแต่ว่าก็เล่าสู่กันฟังเป็นข้อมูลประกอบในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้กันแล้วกันนะครับเรื่องมันพัฒนาขึ้นมาอีกพอสมควรก็เลยหยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คราวนี้มาดูประเด็นไฮไลท์ที่เป็นประเด็นหลักที่ผมจะเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะเท้าความซะหน่อยครับนั่นคือ แมนยูนั้นก็ ตัดสินใจเดินออกจากดีลของมาเนล อูกาเต้ละนะครับ คราวนี้เนี่ยก็คงต้องไปมองหาในดีลอื่นๆนะครับในดีลอื่นๆนะครับว่า มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยแมนยูจะ ได้ใครบ้างนะครับซึ่งก็มีชื่อออกมาเยอะเลยครับถ้าไล่ออกมาเนี่ยโอ้โห5 6 7 คนนะครับที่อยู่ใน list ที่แมนยูเนี่ยให้ความสนใจจับจ้องอยู่ใช้แบบนี้นะครับแล้วคราวนี้จากเมื่อวานเนี่ยชื่อที่แรงขึ้นมาคือซันเดอร์เบอร์เก้นะครับมิดฟิลด์ทีมชาตินอร์เวย์ของสโมสรเบอร์ลี่นะครับซันเดอร์เบอร์เก้คือใครครับเขามาเล่นในเกาะอังกฤษพักใหญ่แล้วนะครับมาเล่นกับเชฟยูแล้วก็ต่อด้วยเบอร์ลี่นะครับซึ่งปรากฏว่า ชื่อเสียงเรียงนามอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ด้วยความที่ คือเรียกว่าอะไรดี ชื่อเสียงเรียงนามอาจจะไม่ได้เยอะใช่คำนี้ชื่อเสียงเรียงนามอาจจะไม่ได้เยอะอาจจะไม่ได้เป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็บวกกับเขาเนี่ยตกชั้น เคยตกกับทั้งเชฟยูนะครับแล้วก็ตกกับเบอร์ลี่ด้วยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาตั้งแต่แรกของแฟนบอลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเท้าความดูประวัติเนี่ยปรากฏว่าก็มีช่วงหนึ่งที่โอเลกุนาโซชาให้ความสนใจในตัวของซานเดอร์เบอร์เก้เหมือนกันนะครับคราวนี้ซานเดอร์เบอร์เก้คือใครครับทำไมแมนยูอยากได้นะครับ โดยตำแหน่งของเจ้าตัวเนี่ยเล่นมิดฟิลด์นะครับ คือแมนยูก็อยากได้มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแหละนะครับในตำแหน่งเบอร์6นะฮะ เอาข้อมูลประกอบของเจ้าตัวสักหน่อยครับเอาเด่นๆเลยก็คือว่า เขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของโอเลกุนาโซชานะครับมี stat ที่น่าสนใจอยู่ 3-4 เรื่องนะครับนั่นคือเขาวิ่งเร็วเป็นอันดับ 10 ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับสูงเมตร 95 อีกนิดเดียวจะ 2 เมตรอยู่แล้วนะครับเป็นพวกนักเตะเป็นพวกมิดฟิลด์ร่างใหญ่นะครับ แล้วที่น่าสนใจเรื่องต่อมาก็คือเขาวางบอลยาวแม่นยำเป็นอันดับที่ 2 ของลีกนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์คือ 154 ครั้งเข้าเป้า 125 คิดเป็น 81.2% นะครับซึ่งถ้าดูจาก สถิตินี้เนี่ยเป็นรองโรดี้แค่คนเดียวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับ 4 ปีหลังสุดเขาเล่นกลางรับแค่ 25 เกมครับหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแค่ 12 เกมเท่านั้น ไอ้ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจครับ คือ อันนี้ผมพยายามใช้ความรู้สึกในการประมวลนะ จากที่เคยบรรยายซานเดอร์เมอร์เก้มาทั้งปีที่เขาเล่นกับเชฟยูแล้วก็ปีที่เล่นกับเบอร์ลี่ ผมอะ ไม่ค่อยเห็นเขาเล่นกลางรับผมไม่ค่อยเห็นเขาเล่นกลางรับครับอันนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับซึ่งมันก็จะตรงกับข้อมูลที่มีเปิดเผยออกมาว่าเขาเล่นกลางรับอยู่ไม่กี่เกมนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขาเล่น เป็นตัวบนนะที่ผมได้มีโอกาสบรรยายนะครับทั้งปีหรือกับเชฟยูแล้วก็ปีกับเบอร์ลี่ด้วยเขาจะเล่นเป็นแบบ เหมือนอารมณ์แบบ มิดฟิลด์เบอร์ 8 ที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้กับกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้เยอะอะไรแบบนี้จะไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับจ๋าๆสายตัดเกมจ๋าๆจะไม่ใช่แต่เป็นพวกแบบแนวมิดฟิลด์เชิงดีเชิงสูงบังบอลดีสไตล์เชิงอะไรประมาณนี้แล้วก็มีจุดเด่นเรื่องของการวางบอลอันนี้ใช่อันนี้จริงฮะความรู้สึก ผมประมาณนี้นะเท่าที่นึกออกนะตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ภาพของการเป็น ตัวรับจ๋าตัดเกมจัดๆอะไรเงี้ย ผมยังนึกภาพนั้นไม่เคยออกอ่ะบอกแบบนี้ก่อนนะครับแต่เรื่องดีก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะไปเอามาจริงๆค่าตัวของซานเดอร์เบอร์เก้ไม่แพงครับอยู่ที่ราวๆสัก 20 ล้านปอนด์ก็คือ 20-25 ราวๆนี้นะครับก็จะไม่แพงมากแล้วก็จะได้มิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มเติมเข้ามาอีก1คนนะครับนี่คือเรื่องของมิส ซานเดอร์เบอร์เก้ ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คราวนี้มันก็จะมีชื่อเกี่ยวพันกับมิดฟิลด์ในเชิงรับนะครับในเชิงตำแหน่งเบอร์ 6 อีกหลายคนนะครับ หยิบยกมา 2 คนอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวเบนจาคอบส์ครับเขาพูดถึงจอโกเมสของวูฟนะครับจำมาได้เนาะอันนี้ใช้ได้นะจอโกเมสเนี่ยดีเลยนะครับปี๊ดเลยปีที่แล้วเนี่ยเล่นกับวูฟทีไรหันไปตอนไหนก็เจอแต่จอโกเมสผมจำได้ดีเลยครับยังรู้สึกสะดุดตาอยู่เลยว่าเฮ้ยคนนี้ดีว่ะจอโกเมสนะฮะ จอโกเมสของวูฟนะครับรวมถึงอันเดรของฟูมิเนเซ่นะครับเป็น2มิดฟิลด์ที่แมนยูก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับหลังจากที่แมนยูนั้นตัดสินใจเดินออกจากดีลของมาเนลอูกาเต้นะครับอันนี้คือภาพรวมของในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ผมให้ข้อมูลเป็นเนื้อข่าวข้างเคียงหน่อยก็แล้วกันนะครับมันมีข่าวออกมาว่า เหตุผลนะครับที่แมนยูเนี่ยตัดสินใจเดินออกจากดีลของ มาเนลอูกาเต้เนี่ยเป็นเพราะว่า ความเห็นและก็ทิศทางนโยบายของ CEO คนใหม่อย่างโอมาเบรดานะครับที่มองว่า เขาไม่ต้องการให้แมนยูอยู่ในสถานะของการที่ต้องไปถูกโกงราคาหรือว่าจะต้องไปจ่ายอะไรที่มันเกินความจำเป็นอีกแล้วนะครับมันก็จะมีคำที่เราน่าจะรู้กันสำหรับแฟนผีคือ United Tax อะไรพวกนี้นะครับคือจะซื้อใครอยากได้ใครเนี่ยมันไม่ใช่ราคาจริงทุกทีนะครับซึ่ง โอมาเบรดาก็มองว่า แมนยูต้องเดินออกจากดีลนี้ครับถ้าไม่เดินออกจากดีลนี้แล้วไปยอมที่จะทู่ซีทนจ่ายแมนยูก็จะเป็นทีมที่ต้องจ่าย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 แบบนี้ตลอดไป เขามองว่าถ้าเกิดว่าแมนยูทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับให้ราคามันสมเหตุสมผลแล้วก็เหมาะสมนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับอีก อาจจะไม่กี่ตลาดข้างหน้านะครับ แมนยูก็จะ เจอการซื้อขายผู้เล่นในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับอาจจะ2หรือ3ปีข้างหน้าแมนยูก็จะค่อยๆค่อยๆเจอราคาที่มันใช่ที่สุดโดยที่ตัวเองไม่ต้องไปจ่ายราคาที่มันเป็น United Tax อีกแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้ แมนยูก็ตัดสินใจเดินออกจากดีลของมานูเอล อูกาเต้นะครับแต่ผมเองก็ยังมีแอบมีหวังนิดๆว่าการเดินออกจากดีลนี้ก็อาจจะยังอยู่ในการเจรจาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอาจจะยังคิดๆอยู่ยังคิดๆอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะ ไปดูเรื่องของดีลมาไทเดลิกซะหน่อยครับก็มีความคืบหน้าขึ้นมาครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวจากฟลอเรนพลัตเทนเบิร์กเขาบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยตกลงค่าตัวกับ โยนาธานทาได้นะครับ25 ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก 5 ล้านนะครับซึ่งเป็นการตกลงกันในกรอบเบื้องต้นแต่ก็ต้องว่าตามตรงว่าดีลนี้ระหว่างบาเยิร์นกับเลเวอร์นะครับที่จะไปดึงเอาโยนาธานทาเนี่ยก็ยังติดสลักกับดีลของมาไทเดลิกที่จะย้ายมาแมนยูเหมือนกันดีลนี้ก็ยังเหมือนมีอะไรขัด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 กันอยู่นะครับแต่ว่าเอาความคืบหน้ามาเบื้องต้นก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าคิดเข้าข้างตัวเองก็คือว่า ถ้าบาเยิร์นจะไปดึงเอาโจนาธานทาก็มีความจำเป็นที่จะต้องปล่อยมาไทเดลิกออกมาหรือเปล่านะครับอะไรประมาณนั้น แม็กโทมิเนกับฟูลแลมบ้างครับอ้างอิงจาก Sky Sport ครับ Sky Sport บอกว่าตอนนี้ฟูลแลมถอนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าตกลงค่าตัวกันไม่ได้นะครับแมนยูต้องการ30ล้านปอนด์แต่ว่าฟูลแลมต้องการจ่ายเพียงแค่20ล้านปอนด์นะฮะ ส่วนเรื่องของเจดอนซานโชสกายสปอร์ตเขามีไปแตะๆหน่อยนะครับเขาบอกว่าปารีส แซงต์แชร์แมงก็พร้อมที่จะเจรจากับแมนยูอย่างเป็นทางการนะครับในการขอซื้อตัวเจดอนซานโช อ่ะสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับเรื่องของดีลขาออก อ้างอิงจากเจมส์ดังเคอร์นะครับแมนยูต้องการที่จะยังหวังที่จะขายคาเซมิโร่ออกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ก็ ยังไม่มีใครสนใจครับ <laughs> ส่วนลินเดเลิฟนะครับก็ดูจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยของเจ้าตัวนะครับแล้วก็ดูจะเป็นความยากถ้าเกิดว่าจะย้ายไปยังแบบย้ายไปตุรกีอะไรแบบนี้นะครับก็ ค่าเหนื่อยก็จ่ายกันอาจจะไม่ไหวเพราะค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงนะครับอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันนะครับคุณผู้ชมฮะมองยังไงบ้างนะครับมาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับส่งท้ายครับคุณผู้ชมส่งท้ายในคลิปนี้ผมพูดถึงบอลไทยซะหน่อยก็แล้วกันนะครับฟุตบอลไทยจะเปิดฉากแล้วนะครับมาฝากเอาไว้หน่อยสัปดาห์นี้ ผมจะได้ในคิวมาและคิวมาเมื่อคืนเลยเดี๋ยวขอเปิดดู เพื่อความชัวร์สัปดาห์นี้เราเจอกันคู่แรกเลยนะครับเกมวันศุกร์นะครับ Friday Night นะครับ True Bangkok เล่นกับ PT ประจวบนะครับก็หวังว่าจะได้ติดตามไปด้วยกันนะครับแล้วก็รับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับเกมบอลไทยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ผมมีบรรยายคู่หนึ่งเกมนครราชสีมามาสด้าเจอกับเมืองทองนะครับในเกมวันอาทิตย์นะฮะหวังว่าจะได้สนุกไปด้วยกันนะครับกับฟุตบอลไทยก็เป็นการอุ่นเครื่อง1สัปดาห์ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะได้เริ่มต้นออกสตาร์ทในสัปดาห์ต่อไปแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ยังมีเกมฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยนะครับที่ให้ได้ตามกันนะครับแมนยูกับแมนซิตี้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมกะว่า จะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมนะครับแล้วก็ลองมโน line up ซะหน่อยก่อนเกมที่จะเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนซิตี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ตัวหลักๆเริ่มกลับมาแล้วนะครับ มองอย่างไรบ้างมาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ